แท้งคุกคามแล้วเอายังไงต่อดี แท้งคุกคามก็คือการที่เราเนี่ยท้องอยู่นะตอนช่วงต้นๆเลยไม่ถึงสิบสองสัปดาห์แล้วมีเลือดออกครับ บางคนเฮ้ยไปต่อได้ ก็เลือดออกนะมีนู่นนิดนี่หน่อยแต่สุดท้ายก็ได้อุ้มลูกแต่บางคนอ้าวแท้งคุกคามแต่เสียลูกเอ๊ะสองกลุ่มนี้ต่างกันยังไงแล้วทำยังไงกลุ่มที่เสียลูกถึงจะได้ไปต่อคืออย่างนี้ครับ เวลาที่แท้งคุกคามมันจะไปต่อได้เนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยสององค์ประกอบด้วยกันอันที่หนึ่งเลยคือลูกอ่ะพันธุกรรมต้องปกติ อันที่สองมดลูกต้องดีหมายความว่าอย่างนี้ครับสมมติว่าถ้าเราท้องเองตามธรรมชาติเราไม่รู้อะว่าจริงๆแล้วลูกเขาพันธุกรรมปกติหรือเปล่า เราแทบไม่มีทางรู้เลยว่าน้องเขาจะไปต่อได้ดีได้มากได้น้อยแค่ไหนถ้าสมมติว่าน้องเขาผิดปกติตั้งแต่ต้นยังไงยังไงไม่ว่าเราจะให้ยาอะไรไป พยุงเขายังไง น้องก็จะหลุดครับผมแต่ในกรณีที่เรารู้อยู่แล้วว่าลูกพันธุกรรมปกติอย่างเช่นที่ทำเด็กหลอดแก้วมานู่นนี่นั่นอ้าวพวกอย่างเงี้ย ไปต่อได้ส่วนใหญ่ไปต่อได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไปต่อได้ค่อนข้างฉลุยเลย ยกเว้นพันธุกรรมปกตินะแต่มดลูกผิดปกติอย่างเช่นมีมีผนังกั้นในโพรงมดลูกมีเนื้องอกโพรงมดลูกที่ไปเบียดนู่นนี่นั่นแล้วทำให้เกิดการแท้งคุกคามพวกอย่างเงี้ยไม่ไม่เกี่ยวกับลูกละเกี่ยวกับมดลูกก็พวกนี้ก็จะไม่ค่อยไปต่อครับผมเพราะฉะนั้นแท้งคุกคามสิ่งที่ควรทำคือ พอมีเลือดออกนะไปหาหมอครับคุณหมอจะให้ยาพยุงโพรงมดลูกมากลับบ้านนอนเยอะๆนอนจนกว่าเลือดจะหยุดไหลยี่สิบสี่ชั่วโมงเลือดไหลสองวันนอนสามวันเลือดไหลสามวันนอนสี่วันเราไม่มีทางรู้หรอกว่าลูกเราพันธุกรรมปกติหรือผิดปกติ ถ้าเราท้องเองตามธรรมชาติหรือฉีดเชื้อเนาะเราให้โอกาสเขามากที่สุดขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปได้และได้ลูกสมความตั้งใจครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ